เรื่องดีๆที่จะเข้ามาในระยะ 3 เดือนนี้นะคะ ก็จะเป็นเรื่องของ connection ค่ะ จะมี connection ต่างๆ ติดต่อเข้ามา งานจะค่อนข้างเป็นที่ยอมรับในคนหมู่มากค่ะ ชัดยังไงก็คือ 8 เหรียญมันจะเป็นไพ่เหมือนคนทำงานแบบตั้งใจ มันหมายถึงว่าเวลาเราโฟกัสอะไรอยู่อะสิ่งที่มันกำลังจะเกิดขึ้นคือจะเป็นต่อกันแบบนี้เลยค่ะ คือ 9 เหรียญ สิ่งที่เราโฟกัสตั้งใจอะจะได้ผลลัพธ์เป็นผลงอกเงยที่ดี สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับรายการ Check Duang กันอีกครั้งนะคะ กับแม่หมออิงจากเพจ English ค่ะ วันนี้นะคะอิงมากับคอนเทนต์ Pick a Card ค่ะ กับหัวข้อที่มีชื่อว่า เรื่องดีๆอะไรที่จะเกิดขึ้นภายใน 3 เดือนนี้นะคะสำหรับ Pick a Card นะคะก็คือการเลือกไพ่จากทั้งหมด 4 กองค่ะ มาเลือกกันเลยนะคะ กองที่ 1 กองที่ 2 กองที่ 3 แล้วก็กองที่ 4 ค่ะ ระหว่างนี้นะคะก็นึกคำถามในใจค่ะ แล้วก็แบบตั้งจิตนิ่งๆ ตั้งสมาธินิ่งๆ แล้วก็เลือกเลยว่าจะเลือกกองไหนดี 1 2 3 หรือ 4 อะไรที่แบบว่ารู้สึกว่าใช่ที่สุด เลือกเลยค่ะ เอาละค่ะ พอเลือกกันได้แล้ว เดี๋ยวเรามาดูความหมายกันนะคะสำหรับคนที่เลือกหมายเลข1นะคะ หรือว่ากองที่1โอเคค่ะ ก็เรื่องดีๆที่จะเข้ามาในระยะ 3 เดือนนี้นะคะ ก็จะเป็นเรื่องของ connection ค่ะ จะมี connection ต่างๆ ติดต่อเข้ามา แล้วก็จะได้ร่วมงานกันค่ะ เรื่องที่2นะคะก็คือ connection ที่ติดต่อเข้ามาเราได้ร่วมงานกัน งานจะค่อนข้างเป็นที่ยอมรับในคนหมู่มากค่ะ แล้วก็นอกจากนั้นนะคะ ตัวงานเนี้ยจะเป็นงานที่อาจจะได้ทำเกี่ยวกับโซเชียลมีเดียหรืออาจจะเป็นอีเวนต์เลย คือเรียกง่ายๆว่ามันเป็นชุมชนกลุ่มคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในทางออนไลน์หรือออฟไลน์นั่นเอง ผลงานจะออกมาดีเป็นที่ยอมรับ แล้วก็รู้สึกว่าเพื่อนร่วมงานเป็นเพื่อนร่วมงานที่ดี แล้วก็เป็นเพื่อนร่วมงานที่ทำงานด้วยกัน เรารู้สึกเหมือนเป็น family รู้สึกประทับใจซึ่งกันและกัน และมีโอกาสทำงานด้วยกันต่อในระยะยาวค่ะ แล้วก็นอกจากนั้นจะโชคดีในเรื่องของการเงินด้วยค่ะ เรื่องของการเงินจะโชคดีในแง่ที่ว่าจะได้เงินแบบเหมือนเป็นการได้เงินมาจากโลกออนไลน์ หรือจากผู้คนจากงานต่างๆอะค่ะ โอเคค่ะ อีกเรื่องนึงที่จะโชคดีนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในแง่ความรักหรือว่าแง่ความสัมพันธ์ในครอบครัว ความสัมพันธ์ในครอบครัวจะออกมาดีเหมือนในภาพนี้เลยค่ะ แล้วก็หรือว่าความสัมพันธ์ในแง่ความรักนะคะ ก็จะเป็นเหมือนไพ่ Lover คือจะเจอคนที่รู้สึกแบบถูกชะตาหรือถูกตาต้องใจ แต่ไพ่ใบนี้ค่ะ มันไม่ได้บอกว่าจะเป็นความสัมพันธ์ระยะยาวนะคะ คือมันไม่สามารถบอกระยะเวลาได้ว่าจะยาวจะสั้น มันขึ้นอยู่กับเรา แต่มันเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนเห็นปุ๊บเรารู้สึกถูกใจเลยนั่นเองค่ะ มาต่อกันค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่2นะคะ มาดูความหมายกันว่าจะมีเรื่องดีๆอะไรเข้ามาบ้างใน 3 เดือนนี้ค่ะ คนที่เลือกไพ่กองที่2นี้คือไพ่ชัดมากๆ เพราะว่าไพ่ที่ขึ้นเป็นไพ่เหรียญหมดเลย เป็น8เหรียญกับ9เหรียญค่ะ ชัดยังไงก็คือ8เหรียญมันจะเป็นไพ่เหมือนคนทำงานแบบตั้งใจ มันหมายถึงว่าเวลาเราโฟกัสอะไรอยู่อะสิ่งที่มันกำลังจะเกิดขึ้นคือจะเป็นต่อกันแบบนี้เลยค่ะ คือ9เหรียญ สิ่งที่เราโฟกัสตั้งใจอ่ะจะได้ผลลัพธ์เป็นผลงอกเงยที่ดี ใบเนี้ย9เหรียญมันหมายถึงพอเราตั้งใจทำอะไรแล้วมันจะเกิดขึ้นมาเป็นแบบผลงานหรือว่าเม็ดเงินที่ดีค่ะ ดังนั้นไพ่มันขึ้นชัดมากเลยว่าจะโชคดีเรื่องเงิน มีโอกาสได้เงินเป็นกอบเป็นกำ หรือว่าตั้งใจลงทุนลงแรงกับโปรเจกต์หรืออะไรไว้ ผลลัพธ์จะออกมาดีในที่นี้อาจจะไม่ได้หมายถึงเรื่องเงินหรือเรื่องงานอย่างเดียวก็ได้นะคะ สมมุติว่าเราตั้งใจออกกำลังกายหรือทำอะไรอ่ะ เป็นสิ่งที่เราตั้งใจไว้อ่ะ แปลว่าผลลัพธ์จะออกมาดีอย่างแน่นอน ตั้งใจจะลดหุ่น ตั้งใจจะทำอะไรมันจะเกิดขึ้นค่ะ ทุกอย่างมันจะเป็นไปตามแผนออกมาดีกว่าที่คิดด้วยซ้ำค่ะ มาต่อกันค่ะกับไพ่กองที่3นะคะสำหรับคนที่เลือกกองที่3เรื่องที่โชคดีก็คือเกี่ยวกับเรื่องงานหมดเลยค่ะ จะเป็นการเจรจาเกี่ยวกับเรื่องงาน มันอาจจะไม่ได้โชคดีเวอร์วังอะไรมากนะคะ แต่หมายถึงว่าการเจรจาต่อรองเกี่ยวกับเรื่องเงินและเรื่องงานอ่ะมันจะเกิดขึ้น ต่อรองแล้วตัวเองจะได้เปรียบ แต่ถ้าถามว่างานมันราบรื่นลื่นขนาดนั้นไหม มันก็ไม่ขนาดนั้นค่ะ มันยังมีการปรับจูนแก้ไขงานอยู่ตลอด เอาง่ายๆว่าเหมือนคุณไปต่อรองอะไรสักอย่างนึงแล้วได้เปรียบแต่ว่าก็ไม่ได้ได้ทั้ง 100% นะคะ สิ่งที่โชคดีมันก็จะมีความก้ำกึ่งนิดนึงไม่ได้โชคดีทั้ง 100% นอกจากนั้นนะคะ สิ่งที่จะโชคดีอีกอย่างนึงของคนที่เลือกหมายเลขนี้นะคะ ก็คือเรื่องของการเงินที่จะได้จากหลายช่องทางค่ะ มีแนวโน้มว่าจะได้ทำงานหลายชิ้นหลายอันเราได้เงินเพิ่มจากหลายช่องทางนะคะ และสำหรับคนที่เลือกกองสุดท้ายหรือว่ากองที่4นะคะ มาดูกันดีกว่าค่ะ คนที่เลือกกองนี้อาจจะตกใจเพราะว่าไพ่ที่ขึ้นมามันดูไม่ค่อย nice หรือไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่ แต่จริงๆแล้วคือไม่มีอะไรเลยค่ะ อย่างเงี้ยคือหมายถึงว่ากำลังจะมีโชคดีๆหรือว่าเรื่องดีๆเข้ามาแล้วค่ะ เพียงแต่ว่าอาจจะเจอเรื่องที่ไม่ดีก่อนแค่นั้นเอง พอเจอเรื่องที่ไม่ดีก่อนปุ๊บ เดี๋ยวจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือในหลายๆเรื่องค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือในด้านความสัมพันธ์ สำหรับเรื่องงานนะคะ ใครที่มีปัญหาในที่ทำงาน งานหนักเกินไป ปัญหาสัญญางานหรือปัญหาเรื่องอะไรก็ตาม จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือแบบในไพ่ค่ะ คนที่เข้ามาช่วยเหลือจะให้ไอเดียใหม่ๆในการทำงาน หรืออาจจะหางานใหม่ๆมา offer มาให้ลองไปสมัคร หรือหาโอกาสใหม่ๆด้านอื่นๆเรื่องการงานมาให้อีกค่ะ นอกจากนั้นนะคะ เขายังเข้ามาเป็นเพื่อนเป็นมิตรภาพดีๆอีกด้วย สำหรับเรื่องความรักนะคะ ใครที่เลิกลากับคนเก่ามาเนาะ อาจจะรู้สึกเจ็บ แต่เดี๋ยวแป๊บเดียวก็จะมีคนเข้ามาดามใจ มาเป็นโอกาสดีๆใหม่ๆเข้ามาในชีวิตค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะกับ Pick a Card ในหัวข้อที่ว่าเรื่องดีๆอะไรที่จะเกิดขึ้นในช่วง 3 เดือนนี้ค่ะ ก็สำหรับใครที่ชอบคอนเทนต์นี้นะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยค่ะ และที่สำคัญที่สุดนะคะ ฝาก Singha Online ด้วยค่ะ สามารถเข้าไปช้อปปิ้งในโลกออนไลน์ได้เลยค่ะ ซื้อครบ 500 บาท ส่งฟรีถึงบ้านเลยค่ะ นอกจากนั้นนะคะ ใครที่ดูคลิปนี้นะคะ อิงมีโค้ดฟรีมาแจกค่ะ เพียงแค่พิมพ์โค้ดสิงลัคกี้ค่ะ ซื้อครบ 600 บาท ลดไปเลย 100 บาทค่ะ EP หน้าจะเป็นอะไร ไว้ไปติดตามกันนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย